สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มกันแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน ซึ่งในรายการนี้จะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ สองถึงสิบ พฤศจิกายนนะครับ ที่สนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา โดยในรอบนี้นะครับจะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด เก้า ทีม ซึ่งไทยเราอยู่กลุ่ม A ร่วมกับเวียดนาม มาเลเซีย ติมอร์ และบรูไน ส่วนกลุ่ม B นะครับจะมีแค่ สี่ ทีม ประกอบไปด้วย อินโดนีเซีย รองแชมป์เก่า แล้วก็เมียนมา ออสเตรเลีย และกัมพูชา และนี่ก็คืออันดับ FIFA Ranking ล่าสุดนะครับ ก่อนที่รายการชิงแชมป์อาเซียนจะเริ่มขึ้น ซึ่งไทยเราหล่นจากอันดับ เก้า นะครับ มาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก ส่วนอินโดนีเซียนะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก เวียดนามนะฮะ อยู่อันดับที่ สามสิบสาม ของโลก เมียนมา ห้าสิบห้า ลาว หกสิบสี่ มาเลเซีย แปดสิบเอ็ด ฟิลิปปินส์ เก้าสิบห้า ติมอร์ หนึ่งร้อยสิบ บรูไน หนึ่งร้อยสิบหก และกัมพูชา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนสิงคโปร์ไม่มีอันดับนะฮะ และในปีนี้สิงคโปร์ก็ไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมนะครับ ซึ่งตั้งแต่มีรายการนี้มานับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ไทยเราผูกขาดแชมป์รายการนี้มาโดยตลอด ซึ่งไทยเราคว้าแชมป์ไปทั้งหมด สิบหก ครั้ง มีแค่ในปี สองพันสิบ นะครับ เป็นปีที่เราไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วม ซึ่งในปีนั้นอินโดนีเซียคว้าแชมป์ สรุปก็คือไทยเราคว้าแชมป์ทั้งหมด สิบหก ครั้ง อินโดนีเซีย หนึ่ง ครั้ง ซึ่งในปีนี้นะฮะ ทัพโต๊ะเล็กของไทยเนี่ยก็เข้าสู่โหมดเดียวกับโต๊ะใหญ่ นั่นก็คือพอจบรายการชิงแชมป์โลกเนี่ยก็เข้าสู่โหมดเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่ ซึ่งเมื่อเราเทียบรายชื่อระหว่างชุดที่ไปฟุตซอลโลกกับชุดที่กำลังจะป้องกันแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ จะเหลือนักเตะที่ไปฟุตซอลโลกเนี่ยแค่สองคน นั่นก็คือณรงค์ศักดิ์วิงวอนและกฤษอารันสัญลักษณ์ ส่วนอีก สิบสอง คนที่เหลือนะครับโค้ชมิเกลเนี่ยได้เรียกผู้เล่นใหม่เข้ามาติดในชุดนี้ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับจะเปลี่ยนมาใช้เจริญพงษ์ประสานสัตว์จากห้องเย็นท่าข้าม ซึ่งเจริญพงษ์นะครับเคยถูกเรียกไป standby ในรายการฟุตซอลโลกในฐานะมือสาม ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะขอกลับไทยก่อนนะครับหลังจากอาการบาดเจ็บของอรุณเสนบัตรสามารถกลับมาเล่นต่อได้ ส่วนผู้รักษาประตูอีกคนก็คือณัฐพงษ์หยีมะเร็บจากการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม แนวรับมีสองคนครับ คนแรกก็คือณรงค์ศักดิ์วิงวอนจากห้องเย็นท่าข้าม คนที่สองธนโชติเสาะแสวงจาก Bangkok บี ที เอส ริมเส้นฝั่งขวานะครับมีสามคน คนแรกก็คือเทิดศักดิ์เจริญพงษ์จากห้องเย็นท่าข้าม คนที่สองอธิพงษ์มุ่นพลายจากห้องเย็นท่าข้าม คนที่สามอมรินทร์เอกาพันธ์จากห้องเย็นท่าข้าม ริมเส้นฝั่งซ้ายมีสี่คนนะครับ คนแรกพิชยุทธกิติพานุวงศ์จากแบ็คเพิร์ลยูไนเต็ด คนที่สองชาวลาศรีอาวุธจากแบงคอก บี ที เอส คนที่สามธีรพัฒน์เหมือนศรีจากธรรมศาสตร์สเตลเลียน คนที่สี่กฤษอรันสัญลักษณ์จากบลูเวฟชลบุรี หน้าเป้ามีสามคนครับ คนแรกพีรพัฒน์แก้ววิไลจากบลูเวฟชลบุรี คนที่สองธนวัฒน์เกิดบางระจันจากแบ็คเพิร์ลยูไนเต็ด คนที่สามปิยวัฒน์เพชรน้อยจากฟุตซอลไทยอาร์มี่ สรุปทั้ง สิบสี่ คนในชุดป้องกันแชมป์อาเซียนนะครับ จะมีผู้เล่นจากห้องเย็นท่าข้ามติดทั้งหมด ห้า คน แบงคอก บี ที เอส สอง คน แบ็คเพิร์ลยูไนเต็ด สอง คน บลูเวฟชลบุรี สอง คน ส่วนท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ธรรมศาสตร์สเตลเลียน และฟุตซอลไทยอาร์มี่ติดอย่างละ หนึ่ง คน ส่วนคำถามที่ว่าแล้วเจ้าเม็ดหายไปไหนนะครับ มีเหตุผลอยู่ สอง ข้อครับ ข้อแรกรายการนี้นะครับไม่ตรงกับ FIFA Day ข้อที่ สอง ก็คือโค้ชมิเกลเนี่ยอยากทดสอบผู้เล่นชุดใหม่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะฮะหลายคนที่อยู่ในชุดฟุตซอลโลกเนี่ยถึงไม่มีชื่อติดในรายการนี้ ส่วนในกรณีของปานัทนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งโค้ชมิเกลเนี่ยก็เลยไม่ได้เรียกมาติดในชุดนี้นะฮะแต่เชื่อว่าถ้าปานัทกลับมาสมบูรณ์เมื่อไหร่นะครับก็น่าจะกลับมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยได้เหมือนเดิม ซึ่งผู้เล่นทั้ง สิบสี่ คนในชุดนี้นะฮะแฟนฟุตซอลต่างยกให้ว่าถึงแม้จะไม่มีความเก๋าเหมือนกับชุดที่ผ่านมานะฮะแต่ชุดนี้จะเด่นเรื่องความฟิตและทักษะการเลี้ยงกินตัว ซึ่งถ้าเกิดผู้เล่นชุดนี้สามารถปรับตัวเข้ากับระบบของโค้ชมิเกลได้นะฮะผมเชื่อว่าชุดนี้เนี่ยจะมีเกมรุกที่ดุดันแน่นอน ซึ่งล่าสุดเนี่ยโค้ชมิเกลก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมนึกถึงอนาคตข้างหน้าหลังจบฟุตซอลโลกเราต้องการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ และทีมชุดนี้ก็มีอายุเฉลี่ยที่น้อยลง เป็นทีมสายเลือดใหม่ หลายคนเป็นหน้าใหม่สำหรับทีมชาติ บางคนก็เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ผมมีเวลาเตรียมตัวน้อยสำหรับชุดนี้ แต่เราต้องการสร้างประสบการณ์ระดับชาติให้กับนักเตะเหล่านี้ และในกลุ่มของเราก็มีทั้งเวียดนามกับมาเลเซีย ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่ง คงไม่ใช่งานง่ายของทีมไทย ผมให้ความเคารพทุกทีม เราจะผสมผสานการเล่นหลายรูปแบบ เพื่อจะได้เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ถึงเราจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งสุดในอาเซียน แต่เราก็ต้องการแชมป์รายการนี้ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนของโค้ชมิเกลนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าแม้โค้ชมิเกลเนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่นะฮะ แต่เป้าหมายเนี่ยก็ยังมองถึงแชมป์เหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของเหล่าบิ๊กทีมอาเซียนที่น่าสนใจนะครับ เริ่มกันที่ท็อปสี่ของโซนอย่างเมียนมา เมียนมาใต้การนำของโค้ชชาวไทยคนเดิมนะฮะ นั่นก็คือโค้ชบุลเลอร์เจริญวงศ์ที่เพิ่งได้รับการต่อสัญญาจากสมาคมฟุตบอลเมียนมาออกไปอีกหนึ่งปี หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยการพาทีมชาติเมียนมาเนี่ยกลับมาเล่นในรายการชิงแชมป์เอเชียได้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของทีมชาติ ซึ่งในรอบชิงแชมป์เอเชียนะฮะ ถ้าเกิดใครยังจำกันได้ เมียนมาเนี่ยอยู่รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเดียวกับไทยนะครับ แต่ว่าแพ้ไทยไป ศูนย์ห้า ทำให้เมียนมาเนี่ยไม่สามารถผ่านทะลุเข้าไปเล่นรอบแปดทีมได้ คือถึงแม้ว่าเมียนมานะฮะจะมีแต้มเท่ากับเวียดนาม แต่เวียดนามแพ้ไทยแค่ สองหนึ่ง ก็เลยทำให้ลูกได้เสียของเวียดนามเนี่ยดีกว่าเมียนมา ซึ่งตอนนั้นนะครับแฟนฟุตซอลเมียนมาเนี่ยต่างก็ยังคาใจ เรื่องที่โค้ชบุลเลิศรีบเล่น power play ใส่ไทยทำให้จากเดิมนะฮะที่ตามไทยอยู่ ศูนย์สอง ซึ่งเกมเนี่ยกำลังตึงๆเลยนะฮะแต่กลายเป็นว่าแพ้ไทยไปด้วยสกอร์ถึง ศูนย์ห้า ซึ่งในรอบนี้นะครับโค้ชบุลเลิศเนี่ยก็จะได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองอีกครั้ง ซึ่งเมียนมาชุดนี้จะเป็นการผสมตัวเก่ากับผู้เล่นใหม่นะครับสองตัวเก่าก็อย่างเช่นเมียวมายินโซที่อายุ สามสิบสาม และไหวซินอูอายุ สามสิบสอง ผสมกับ หก ดาวรุ่งหน้าใหม่นะครับที่มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบแปด ปี โดยกลุ่มของเมียนมาเนี่ยก็จะมีอินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และกัมพูชา มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับซึ่งดีกรีเป็นถึงรองแชมป์ครั้งก่อน ถ้าเกิดใครยังจำนัดชิงได้นะฮะเรามาไล่ตามตีเสมออินโดนีเซียในนาทีสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่เราจะเอาชนะอินโดด้วยการดวลจุดโทษ เรียกว่าหือจับเลยนะฮะกว่าจะป้องกันแชมป์ได้ ขนาดชุดที่แล้วเนี่ยมีเจ้าเม็ดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อินโดนีเซียมาในรอบนี้พวกเขาหวังถึงแชมป์เหมือนกัน ซึ่งอินโดชุดนี้ได้มีการเปลี่ยนโค้ชคนใหม่นะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรายการชิงแชมป์เอเชียได้ ซึ่งโค้ชคนใหม่คนนี้มีชื่อว่าเฮกเตอร์ซูโต เป็นกุนซือชาวสเปนนะครับ เคยคุมทีมสุราบายา คว้าแชมป์ลีกอินโดมาแล้ว สาม สมัย และ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย หลังจากเฮกเตอร์เข้ามาคุมทีมนะฮะ เขาเนี่ยพาอินโดนีเซียอุ่นเครื่องกับทีมชาติมาเลเซีย และชนะไป หก ประตูต่อศูนย์จากนั้นทีมชาติอินโดนีเซียนะครับก็เดินทางมาเก็บตัวที่ไทย ซึ่งอินโดเนี่ยเดินทางมาถึงไทยตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะฮะทำให้นอกเหนือจากการได้ลงฝึกซ้อมอย่างเต็มที่แล้วนะครับยังมีการพานักเตะมาพักผ่อนในประเทศไทยด้วย อย่างการพาไปเที่ยวชมไอคอนสยามนะฮะและพาไปนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยา กินข้าวชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะของแม่น้ำเจ้าพระยาอันสวยงาม เรียกว่าทั้งซ้อมหนักและพักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะครับและล่าสุดเห็นว่าไปแวะเดินเล่นนะฮะแถวมัสยิดแก้วนิมิตรที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งอินโดนีเซียชุดนี้นะฮะแกนหลักเนี่ยจะมาจากสโมสร บี ที เอส ถึง เจ็ด คน ซึ่งเป็นสโมสรในลีกอินโดนะฮะคือถึงแม้ส่วนใหญ่จะเป็นชุดที่เล่นใน สองสาม รายการหลังนะฮะแต่ผู้เล่นฟอร์ม drop ก็มีหลายคนก็เลยไม่ได้ถูกเรียกติดนะครับทำให้อินโดชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งดาวรุ่งและตัวที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง เอาง่ายๆครับพวกเขาจัดตัวที่กำลังฟอร์มดีที่สุดมาทั้งหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนฮะเป้าหมายของพวกเขาก็คืออย่างน้อยต้องได้เข้าชิงเหมือนครั้งก่อนมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งในท็อปสี่ของโซนอาเซียนนะครับนั่นก็คือทีมชาติเวียดนาม ซึ่งอยู่กลุ่มเดียวกับไทยนะครับทีมชาติเวียดนามเนี่ยเดินทางมาถึงไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ซึ่งพวกเขาเนี่ยวางโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับกับทีมห้องเย็นท่าข้ามในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา และอุ่นเครื่องกับทีมชาติออสเตรเลียต่อนะฮะในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา โดยแมตช์ที่พวกเขาอุ่นเครื่องกับห้องเย็นท่าข้ามเนี่ยพวกเขาเอาชนะห้องเย็นท่าข้ามไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สี่ ส่วนแมตช์ที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับพวกเขาเอาชนะไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ สาม เรียกได้ว่ามารอบนี้เนี่ยเกมรุกของเวียดนามนะฮะค่อนข้างโดดเด่นเลย จากนั้นโค้ชเดียโก้ราอูของเวียดนามเนี่ยก็ทำการตัดให้เหลือ สิบสี่ คนสุดท้าย แต่พวกเขาเองเนี่ยก็มีข่าวร้ายครับเมื่อตัวเก่งของทีมอย่างเจินงอกเซินเนี่ยได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าขาดจากแมตช์อุ่นเครื่องกับห้องเย็นท่าข้ามนะครับทำให้เจินงอกเซินเนี่ยต้องถอนตัวจากทัวร์นาเมนต์นี้ไป ซึ่งการขาดหายไปของเจินงอกเซินน่าจะส่งผลกระทบต่อทีมชาติเวียดนามพอสมควรครับแต่ผู้เล่นที่เหลือของทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็ยังน่ากลัวอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นติ่งฟัดคนที่ยิงสองลูกนะครับใส่ห้องเย็นท่าข้าม หรือไถ่ฮุยที่ยิงคนเดียวสองลูกในแมตช์อุ่นเครื่องกับออสเตรเลียแน่นอนครับเวียดนามเองก็เล็งว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องผ่านเข้ารอบรองพร้อมกับทีมชาติไทย ซึ่งในนัดสุดท้ายที่เวียดนามจะเจอกับไทยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการแย่งแชมป์กลุ่ม โดยในรายการนี้นะครับจะถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ของช้างศึกครบทั้ง ยี่สิบ แมตช์ ส่วนใครสะดวกไปชมที่สนามศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็สามารถเข้าชมได้ฟรี ซึ่งโปรแกรมของทีมชาติไทยในนัดแรกนะครับเราจะเจอกับทีมชาติบรูไนในวันพรุ่งนี้ นั่นก็คือวันที่ สอง พฤศจิกาแข่งขันกันในเวลา หกโมงเย็นก็ต้องมาดูกันว่าโต๊ะเล็กชุดสายเลือดใหม่นี้นะครับจะเล่นได้ดุดันแค่ไหน คือเหมือนที่ได้เกริ่นไปนะครับ ชุดนี้จะเด่นเรื่องความฟิตและการเลี้ยงกินตัว ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับทีมชาติบรูไนเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่ารูปเกมและผลสกอร์มันจะออกมายังไง เพราะตอนนี้ทั้งอาเซียนนะครับยังยกให้ไทยเนี่ยเป็นเต็งหนึ่ง และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ